ทุกคนมาถึงสนามบินชางงีแล้วนะ ตอนนี้ทฤษฎีและภาคปฏิบัติของเราก็คือการเดินตามเข้าไปแล้วเราจะไม่หลง ขอบคุณค่ะ ค่ะ โอ้ตมคนอย่างเยอะเพื่อนๆ คาดว่าสักประมาณชั่วโมงจะเสร็จหรือเปล่า เดี๋ยวให้เสร็จตมก่อนแล้วค่อยมาเจอกัน
ทุกคนนงเยาผ่านตมมาแล้ว นงเยาก็คิดว่าตมเขาจะถามอะไรนงเยาบ้าง ว่าพักที่ไหน มากับใคร ต้องการไปที่ไหนบ้าง ไม่ถามอะไรเลย แปลกใจมากเลย แต่ก็รู้สึกดีนะที่ไม่ถาม ตอนนี้นงเยาอยู่ที่ Terminal หนึ่งนะ เดี๋ยวนงเยาจะต้องขึ้น Skytrain เขาเรียก Skytrain ไปที่ Terminal สาม เพื่อที่จะไปต่อ รถไฟ เอ็ม อาร์ ที เข้าเมือง แต่ก่อนหน้านั้นก็แวะดูความสวยงามของพืชพันธุ์ไม้ของเขาก่อน มันสวยไปทุกอนูเลย นงเยาบ้านนอกเข้ากรุงอะเนอะ ทุกอย่างสวยไปหมด แปลกตาไปหมด รถไฟ Skytrain มาแล้ว ไปกันทุกคน
กำลังจะไปดู น้ำตก เรียกภาษาบ้านๆของเราที่เราเรียนภาษาอังกฤษมา level basic ที่สุด จีเวล
น้ำตกจีเวลเป็นน้ำตกในที่ร่มที่เขาบอกว่าเป็นน้ำที่มาจากน้ำฝนโดยแท้เลย และเป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะคะ น้ำตกในร่มที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก แต่ทำไมเวลาเราเข้ามาใกล้ๆน้ำตกแห่งนี้เรารู้สึกว่า กลิ่นคลอรีนหรือกลิ่นอะไร
รอรถเมล์ทุกคน แก
สถานที่แรกที่เราจะไปนั่นก็คือ เอ่อ เขาเรียกว่า Fountain of Wealth ที่แปลเป็นไทยก็เรียกว่าน้ำพุแห่งความมั่งคั่งนะคะ เขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้เป็นฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดในสิงคโปร์ นงเยาว์ก็เลยมารับพลังงานบวกที่นี่ก่อนเลย อ่านมาจากในเว็บนะคะ เขาบอกว่าการขอพรจากน้ำพุแห่งนี้ให้วนซ้าย เอ๊ะ ใช่เปล่า วน วนไปทางซ้ายทั้งหมดสามรอบ เนี่ยค่ะ ตามรูปนี้เลย แล้วอธิษฐานหนึ่งสิ่งที่ตัวเองอยากได้นะคะ
สาม
ไปกันเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ ใครรู้บ้าง เนี่ย เนี่ย คืออะไร เดี๋ยวขอเข้าไปดู ขอเข้าไปดูกัน ขอเข้าไปดูก่อน เอ๊ะ อะไร ไม่รู้ คืออะไร คืออะไร ใครรู้บ้าง คืออะไร วิ่งไปไหนอ่ะ ตัวเอง วิ่งไปไหน
สถานที่นี้เรียกว่าอะไรเนี่ย ยอชต์โอลิมปิกพาร์ค ที่เราเห็นที่กำลังก่อสร้างเนี่ย นงเยาว์ไปอ่านตรงป้ายใกล้ๆมา เขาเขียนว่า ยอชต์โอลิมปิกพาร์ค สงสัยเขาจะสร้างเพื่อเป็นสถานที่สำหรับดูการแข่งขันเรือยอชต์โอลิมปิกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ แต่การก่อสร้างนี่คืออลังการงานสร้างมาก เออ ปกติอ่ะจะจะสามารถเดินเดินไปดูพี่เมอร์ไลออนตรงฝั่งตรงข้ามได้นะ แต่ตอนนี้เขาปิดก็เลยคิดว่าพี่เมอร์ไลออนเราอาจจะได้เจอกันในวันพรุ่งนี้แน่เลย ตอนนี้เราก็เดินกันมาจนถึงบริเวณอ่าวเมอรีนา แต่ว่าตรงอ่าวเมอรีนาเนี่ยมันจะมีเอ่อสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆแห่งเลย เดี๋ยวนงเยาว์จะชี้ให้ดู เนี่ยที่เห็นอยู่ข้างหลังนงเยาว์เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเขาเรียก สะพานเฮริกหรือว่าสะพาน ดี เอ็น เอ ส่วนอันเนี้ยมารีนาเบแซน อันเนี้ยกะหล่ำปี ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรแต่นงเยาว์ว่ามันเหมือนกะหล่ำปี
ทุกคนดูเวลาตอนนี้สิ นี่คือหนึ่งทุ่มสิบสามสิบสี่สิบห้านาทีเนี่ย ดูสิยังสว่างอยู่เลยอ่ะ ผู้คนยังเดินกันแบบว่า เฮ้ย ทุ่มเหรอเนี่ย นี่คือเวลาหนึ่งทุ่มเหรอเนี่ย ดูดิ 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 เดินต่อไป เดินแบบเหนื่อยๆหลงๆ ตอนนี้ดูสิเวลาหนึ่งทุ่มจะครึ่งแล้วอ่ะ ยังสว่างสวัยวิทยาลัยเราต้องเด่น เนี่ยใครรู้บ้างว่ามีไว้ทำอะไร เออ เนี่ย เนี่ย เขามีไว้ทำอะไรบอกหน่อย อยากรู้ คือมาจากประเทศที่กำลังกำลังพัฒนาไงเลยไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้เขามีไว้ทำอะไร เนี่ย มันอยู่ตรงสะพาน สะพานไอ้ตัวเนี้ยสะพาน อี ดี เอ็น เอ เนี่ย เพื่อนๆดูสิงคโปร์ไฟเออร์ที่บ้านเราเรียกกันว่าชิงช้าสวรรค์นะ ข้างหลังเนี้ยเนี่ยที่เห็นเนี่ย จริงๆมันหมุนนะแต่ใช้เวลาหมุนหนึ่งรอบอะประมาณสามสิบกว่านาทีแต่สามสิบ สามสิบกว่านาทีเท่าไหร่อะไม่แน่ใจอะแต่รู้สึกว่าการหมุนของเขาอะจะเป็นแบบเลขมงคลอะหนึ่งรอบก็เลขมงคลและจำนวนเอ่อเขาเรียกอะไรอะแคปซูลอะที่ที่เป็นอันเล็กๆเป็นแท่งๆอย่างเงี้ย ก็ก็เป็นเลขมงคลเหมือนกัน แต่ แต่ว่า เราจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้หมุนเลยเพราะว่าการหมุนแบบอย่างเงี้ยช้ามากช้าช้าแต่ก็ถ้าคนอยู่บนนั้นก็อาจจะไม่ได้รู้สึกนะ ดูสิประเทศที่เขาพัฒนาแล้วนะในทุกๆด้านนะเขายังแบบว่ามีความมงคลอยู่ในตัวเอง ประเทศใน เอ่อเขาเรียกอะไรภูมิภาคเนี้ย ความมูเตลูนี่ไม่น้อยหน้ากันนะคะชาวอุษาคเนย์นี่ไม่น้อยหน้ากันเลยโดยเฉพาะประเทศของฉันยิ่งเวลาใกล้หวยออกโอ้ยไม่ใช่ลอตเตอรี่ออกลอตเตอรี่ออกฉันจะมูหนักมาก พาทุกคนมาดูกะหล่ำปียักษ์ใกล้ๆ เป็นไง ก็ใหญ่เบริ่มเบอเฮอ เนี่ยทุกคนใต้ต้นปาล์มเขาจะมีสัญลักษณ์อย่างเงี้ย ใต้ต้นปาล์มของเขานะดูดิ เนี่ยปาล์มที่เป็นแถวๆอย่างเงี้ยเขาจะมีสัญลักษณ์แบบเนี้ย อยู่ใต้ต้นปาล์มทุกอันเลยอ่ะ
น้ำวนๆเนี่ยอยู่ตรงด้านหน้าของ Marina Bay Sands นะ อืม ดูก็แปลกตาดี อันนี้ก็เป็นน้ำเหมือนทำเหมือนคลองเลยอะ มีคาสิโนด้วยนะเพื่อนๆ อยู่ในตึก Marina Bay Sands หมดไปหนึ่งวันสำหรับทริปสิงคโปร์ เดี๋ยวมาติดตามทริปวันที่สองของนงเยาว์เป็นกำลังใจให้กับนงเยาว์ด้วยนะคะ ว่านงเยาว์จะไปหลงอยู่ที่ไหนบ้าง สำหรับวันนี้นงเยาว์ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เราพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ